โลกที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม ให้เติบโตและเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด จากสถานการณ์ที่ทั่วโลกต่างเผชิญ ทรัพยากรที่ร่อยหรอ สิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลาย แต่ในทุกวิกฤตมักจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นได้เสมอ การปรับตัวจึงเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้
อุตสาหกรรมการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ไทย ร่วมสร้างคุณค่าสู่สังคม นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์เพื่อสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตใหม่และสุขอนามัย เราเตรียมพร้อม ปรับตัวและเปลี่ยนแปลง เพื่ออุตสาหกรรมการพิมพ์ก้าวไปต่ออย่างยั่งยืน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกาศผลรางวัล การประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด Unveiling the Printing Quality Beyond Imagination.
สวัสดีครับทุกท่านครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกาศผลรางวัลการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในครั้งนี้เป็นการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด แล้วครับ ซึ่งระยะเวลาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้แท้ที่จริงกินเวลาเกินกว่า สิบเจ็ด ปี ผมเชื่อแน่ครับว่าหลายท่านที่ได้มีส่วนร่วมกับการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาตินับตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งจนมาถึงครั้งนี้ถือได้ว่าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยแล้วอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ยุคแล้วแน่ๆนะครับ ผมครับในวันนี้ธีระกิติธีระพรชัยครับ อุปนายกสมาคมการพิมพ์ไทย รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการที่จะพาทุกท่านครับเข้าสู่การประกาศผลการร่วมแสดงความยินดีและการขึ้นรับรางวัลครับ ในครั้งนี้ครับ ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ ต้องถือว่าเป็นการประกวดของภาคธุรกิจที่ เก่าแก่ยาวนานและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับของประเทศไทย โดยเฉพาะยิ่งทวัตในโลกของธุรกิจด้านอุตสาหกรรมการผลิตครับ และนั่นก็เป็นที่มาครับของธีมงานในครั้งนี้นะครับ Unveiling the Printing Quality Beyond Imagination ครับ ก็ต้องเรียกว่าเหนือจินตนาการครับ ที่การพิมพ์และบรรจุภัณฑ์เนี่ยยังคงก้าวหน้ามาจนถึงยุคนี้ปีนี้นะครับ ซึ่งทุกอย่างก็ถูกผลักดันด้วยทั้งพวกเราครับในฐานะผู้ผลิต ลูกค้าผู้บริโภคและผู้พัฒนาเทคโนโลยีด้วยเช่นเดียวกันครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีการประกาศผลถึง สามสิบเจ็ด ประเภทรางวัลนะครับ แล้วก็รวมถึง Best of the Best อีกในช่วงท้ายครับ ผมขอเรียนเชิญประธานการจัดงานการประกาศผลรางวัลการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ ขึ้นกล่าวรายงานถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการตัดสินแล้วก็การจัดประกวดครั้งนี้ครับ ขอเรียนเชิญคุณจิระรัตนนลินครับ ประธานการจัดงานและประธานตัดสินผลการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจิระด้วยครับ
ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะครับ เข้ามาสู่งานในวันนี้เป็นการประกวดครั้งที่ สิบเจ็ด ของพวกเรา ก่อนอื่นเลยในฐานะประธานจัดงาน ผมอยากจะขอขอบคุณคนแรกนะครับ คือ มิสเตอร์โรเบิร์ต เจมส์ ซึ่งวันนี้จริงๆท่านก็ควรจะต้องมาเป็นประธานกรรมการตัดสินกับพวกเรา แต่ด้วยเหตุผลบางประการนะฮะก็มาไม่ได้ ก็เอาไว้ปีหน้าถ้ามีโอกาสเราก็จะเชิญท่านมาใหม่นะครับ ต่อไปผมอยากจะขอขอบคุณคณะกรรมการตัดสินทุกท่านนะครับ ซึ่งคณะกรรมการตัดสินเนี่ยต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเพราะทุกท่านต้องสละเวลานะครับ ใช้ความสามารถนะครับเข้ามาตัดสินงาน เพราะผลงานในปีนี้ก็ต้องบอกว่าถึงแม้จำนวนอาจจะยังไม่มากเท่าที่เราคาดหวัง แต่คุณภาพนะครับ มาตรฐานระดับโลกเหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับ และผมอยากจะขอขอบคุณ Major Sponsor นะครับ แล้วก็ สปอนเซอร์รองที่ให้การสนับสนุนนะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้เป็นเวทีสำหรับผู้คนในอุตสาหกรรมการพิมพ์ได้มีที่ที่จะฉายแสง แล้วก็บ่งบอกไปถึงว่าความสามารถของอุตสาหกรรมพิมพ์ไทยนี้ดีแค่ไหนในระดับสากล การตัดสินงานประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติในปีนี้นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้เห็น อย่างเช่นแม้กระทั่งงานพิมพ์ที่เป็นระบบ Offset ซึ่งเป็น mainstream ของอุตสาหกรรมการพิมพ์ในประเทศไทย ยังรักษาคุณภาพที่ดี ไม่แตกต่างไปจากเดิม นะครับ สามารถตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดการ disruption หรือเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง อุตสาหกรรมการพิมพ์ระบบ offset ไม่ตาย ไม่ว่าจะเป็น commercial printing นะครับ บรรจุภัณฑ์ tag label ยังสามารถแข่งขันได้นะครับ งานพิมพ์ดิจิตอลปีนี้ลำบากใจครับคณะกรรมการทุกท่านต้องบอกเลยว่างานพิมพ์ดิจิตอลตอบโจทย์ตัวเองได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็น variable data นะครับ งานพิมพ์จำนวนน้อย ยังสามารถตอบโจทย์คุณภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งในฐานะกรรมการด้วยกันเอง ต้องเอาแว่นมานั่งส่องกัน ถามว่าอันนี้จริงเหรอ ดิจิทัลจริงไหมนะครับ ต้องบอกว่าคุณภาพดีและดีขึ้นทุกวันตอบโจทย์อุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดี Flexible Packaging Flexo Gravure ก็ยังไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง ต้องบอกตรงๆครับ ปีนี้จำนวนอาจจะเข้ามาไม่มากอย่างที่คิดในส่วนของ flexible packaging ที่เข้ามา แต่คุณภาพระดับโลกไม่เปลี่ยนแปลง ยังคงเหมือนเดิม แสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมการพิมพ์ของประเทศไทย ไม่ว่าจะในภาคไหนก็ตาม commercial บรรจุภัณฑ์จะบรรจุภัณฑ์อ่อนตัวดิจิตอลทุกอย่างเรามีมาตรฐานที่ดี และยืนอยู่ในแถวหน้าของระดับโลกได้อย่างไม่ต้องมีคำคำถามใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะขอบอกว่ายินดีนะครับกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ที่มานั่งอยู่ด้วยกันในวันนี้ และก่อนจะจบส่งไมค์ต่อนะครับ ผมอยากจะขอขอบคุณอีกหนึ่งคน คุณวิรุณส่งเสริมสวัสดิ์นะครับ พี่วิรุณผมเรียกเป็นพี่วิรุณ ก็เป็นกรรมการตัดสินของเอเชียมาของประเทศไทยขอโทษครับ เป็นประธานจัดงานของประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสาม รวมทั้งหมด แปด สมัย อยู่กับเราช่วยเหลือเราดูแลนะครับ ไทยพิ้นอวอร์ดเหมือนเป็นลูกแกอีกหนึ่งคน ที่ต้องดูแลแล้วก็ช่วยเราอุ้มชูให้สามารถนำพาชิ้นงานต่างๆเหล่านี้ให้ไปแข่งขันในระดับเอเชียได้มาตลอดทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามในวันนี้พวกเราก็จะถึงแม้แกจะไม่อยู่กับเราแล้ว ก็ยังเก็บแกไว้ในใจนะครับ เวทีนี้ก็ยังเป็นเวทีของแกได้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณคุณธีระครับ และขอเชิญคุณธีระอยู่บนเวทีก่อนนะครับ เดี๋ยวในลำดับต่อไปครับ ก็ต้องขอแสดงความขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ครับ โดยท่านท่านท่านประธานการจัดงานครับ ก็มีของที่ระลึกครับที่อยากจะมอบให้กับผู้ร่วมสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ครับลำดับแรกครับ ผมขอเชิญผู้แทนจากบริษัท ซี ไอ เอส Paper จำกัดครับผมเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ ลำดับถัดไปครับเรียนเชิญครับบริษัท Fujifilm Business Innovation ประเทศไทยจำกัดครับเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับลำดับถัดไปครับจาก Messe Düsseldorf Asia Private Limited ครับเรียนเชิญครับ ผู้สนับสนุนลำดับถัดไปครับบริษัท C Elias Thailand จำกัดครับเรียนเชิญครับ ครับลำดับถัดไปครับบริษัท Cyber เอส เอ็ม ไทยจำกัดครับเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับลำดับถัดไปครับจากบริษัท Heidelberg Graphics ประเทศไทยจำกัดครับเรียนเชิญครับ ครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับกับทั้งหกท่านครับตัวแทนของผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานครับและลำดับต่อไปครับคุณธีระก็จะมอบของที่ระลึกเป็นการแสดงความขอบคุณกับคณะกรรมการตัดสินผลการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ครับผมท่านแรกครับขอเรียนเชิญอาจารย์ประสิทธิ์คล่องงูเหลือ ครับผม ลำดับถัดไปครับ คุณภาสกรวงศ์ชนะชัยครับผม คณะกรรมการท่านถัดไปครับอาจารย์มยุรีภาคลำเจียกครับเชิญครับ คณะกรรมการท่านถัดไปครับคุณวีรยุทธ์อมรเทียนครับ เชิญครับ และลำดับถัดไปครับคุณสุวิทย์มหทรัพย์เจริญครับ คณะกรรมการท่านสุดท้ายครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ชนัสสานันทิวัชรินทร์ครับเรียนเชิญครับ ทั้งหกท่านครับร่วมกับท่านประธานการจัดงานครับคือคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ทำการตัดสินผลการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่สิบเจ็ดในครั้งนี้ครับ และเมื่อครบหกท่านครับท่านที่จะขึ้นมอบของที่ระลึกแด่ประธานการจัดงานครับผมขอเรียนเชิญนายกสมาคมการพิมพ์ไทยครับคุณพงษ์จิระพัฒนาพีระเดชครับผมขึ้นมอบของที่ระลึกครับ แสดงความขอบคุณครับแก่ท่านประธานจัดงานและประธานกรรมการตัดสินครับ และต่อจากนี้นะครับผมจะขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านขึ้นร่วมถ่ายรูปหมู่พร้อมกันนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนการจัดงานทุกท่านนะครับแล้วก็กรรมการตัดสินขึ้นถ่ายภาพหมู่พร้อมกันครับแล้วก็รบกวนถือกรอบภาพขึ้นมาด้วยนะครับเรียนเชิญครับ May I invite all the sponsor and all the committee, all the judge on the stage to take a group photo, please. ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผู้สนับสนุนที่ทำให้เราเกิดการจัดงานครั้งนี้ครับแล้วก็กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งก็เสียสละเวลาของตัวเองครับเข้ามาร่วมตัดสินอย่างยุติธรรมนะครับแล้วก็ทำให้เรารักษามาตรฐานของการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติมาได้จนถึงครั้งที่ สิบเจ็ด ครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมการพิมพ์ไทยครับได้กล่าวถึงภาพรวมครับของการจัดงานในครั้งนี้ครับผมเรียนเชิญคุณพงษ์ธีระพัฒนปรีเดชอีกครั้งครับแล้วก็เสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ ก็ได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งนะครับ กับบรรยากาศวันนี้ฝนตกลงมาแสดงความยินดีกับผู้ที่จะได้รับรางวัลวันนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้จริงๆท่านประธานในพิธีครับ คุณเกรียงไกรเธียรนุกุลนะครับ เผอิญท่านเพิ่งหายจากการไม่สบายนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในระยะพักฟื้นวันนี้เลยไม่สามารถที่จะมาร่วมได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คุณเกรียงไกรนะครับ ได้ฝากความแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่จะได้รับรางวัลในวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็เรียนนะครับ คุณธีระรัตนนรินทร์นะครับ ประธานจัดงานแล้วก็ประธานกรรมการตัดสินการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ท่านคณะกรรมการการตัดสิน ผู้สนับสนุน การประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติ ท่านมีความสำคัญกับพวกเรามากนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็บริษัทต่างๆนะครับ ที่ส่งผลงานเข้ามาประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติในปีนี้นะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ อุตสาหกรรมการพิมพ์ของเรานะครับ ผมเชื่อว่าเราเผชิญกับความท้าทายหลาย ๆ อย่างนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Disruption บางส่วนทำให้อุตสาหกรรมการพิมพ์ของเราเนี่ยบาง segment มีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Geopolitics นะครับเรื่องของสงครามต่างๆนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่เราเห็นว่าเพื่อนๆโรงพิมพ์ของเราที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับเผชิญกับอุทกภัยนะครับ ตรงนี้ครับทำให้มันส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมการพิมพ์ของเราต้องปรับตัวครับต้องปรับตัวนะครับ การประกวด สิบหก ครั้งที่ผ่านมานะครับก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะครับว่า รากฐานที่เราวางไว้นะครับยุทธศาสตร์ที่สมาคมการพิมพ์วางไว้ว่าการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติจะเป็นตัวที่จะนำคุณภาพการพิมพ์ของสิ่งพิมพ์ไทยนะครับแสดงให้ทั่วโลกเห็นว่าการพิมพ์ของประเทศไทยมีคุณภาพที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามครับสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะยืนยันว่า เราจะดำเนิน ในเรื่องของการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติต่อไปเพื่อที่จะยกระดับและก็พัฒนา ให้คุณภาพสิ่งพิมพ์ของประเทศไทยดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการประกวดครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม Unveiling the Printing Quality Beyond Imagination นะครับเราเผยนะครับเรื่องของคุณภาพการพิมพ์เหนือกว่าจินตนาการนะครับ อุตสาหกรรมนะครับที่จะต้องปรับตัวไป สมาคมการพิมพ์ไทยเราได้วางนโยบายในการที่เราจะมุ่งไปสู่การปรับตัวเพื่อที่จะให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาของโลกในปัจจุบันนะครับ เราวางนโยบาย ห้า โกด้วยกันนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่พี่ไก่เกรียงไกรได้วางยุทธศาสตร์เอาไว้เช่นกันนะครับ Go ตัวแรกครับ Go Digital นะครับโลกทุกวันนี้เป็นโลกยุคดิจิตอลจริงๆนะครับอุตสาหกรรมการพิมพ์ของเราเราต้องปรับตัวให้เท่าทันกับโลกแห่งดิจิตอลนะครับเอาเรื่อง เอ ไอ มาใช้เอาเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ Go ตัวที่สองนะครับ Go Innovation นะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากงาน Drupa นะครับหลายๆท่านในที่นี้ก็ไปงาน Drupa ด้วยกันเราได้เห็นครับนวัตกรรมนะครับทางด้านการพิมพ์ใหม่ๆนะครับ มีการนำความเป็น Automation มาใช้เอาเรื่องของ Robotic มาใช้ ประสิทธิภาพการพิมพ์ของเครื่องจักรเครื่องพิมพ์ทำให้เราสามารถที่จะพิมพ์งานได้รวดเร็วขึ้นในต้นทุนที่ประหยัดลงนะครับ Go ตัวที่สามครับ Go Green ครับ เราเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้ถูกทำลายไปมากอุตสาหกรรมการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ของเราก็เช่นกันครับ เรามีส่วนในการที่จะใช้ทรัพยากรเพราะฉะนั้นเราคงต้องมาดูนะครับว่าเราจะพิมพ์หรือเราจะผลิตบรรจุภัณฑ์อย่างไร ที่ให้โลกของเราสามารถที่จะยั่งยืนหรือ sustainability ต่อไปได้ในอนาคต กฎระเบียบใหม่ๆของโลกเรานะครับมีการเพิ่มกำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไม่ว่าเรื่องของ carbon footprint หรือแม้ว่า หลายๆ Product ที่เราจะต้องส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ เช่นในเรื่องของตัว ซี แบม นะครับ กรณีที่ท่านจะต้องส่งสินค้าไปทางยุโรปนะครับ Goal ตัวที่สี่ครับ Go Creative and Soft Power นะครับ อุตสาหกรรมการพิมพ์เราเป็น Supporting Industry ครับ เรา เราเป็น โอ อี เอ็ม ที่ดีครับ เราเป็นแหล่งผลิตที่ดี แต่ณวันนี้ โอ อี เอ็ม อย่างเดียวไม่พอแล้วครับ เราต้องมี โอ ดี เอ็ม เราต้องมี โอ บี เอ็ม เราต้องมีเรื่องของการใส่เรื่องของ Creative Design เข้าไป เราต้องสร้างแบรนด์ เราต้องใส่เรื่องของ Marketing เข้าไป โดยเฉพาะประเทศไทยครับ เรามี Storytelling ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยก็สนับสนุนในเรื่องของ Soft Power เป็นหนึ่งในนโยบาย และผมเชื่อมั่นครับว่าสินค้าของไทยที่ใส่เรื่องของ Soft Power เข้าไป ใส่ Storytelling เข้าไป จะสามารถเพิ่ม Value Added ให้กับผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยได้นะครับ และสุดท้ายครับ คือ Goal ที่ห้าครับ Go Global ครับ เราต้องทำให้ทั่วโลกเห็นว่าคุณภาพสิ่งพิมพ์ของประเทศไทยนะครับ ได้รับการยอมรับในระดับระดับโลกได้นะครับ เวที Thai Print Award นะครับ จึงเป็นสะพานเชื่อมไปยังเวที อาเซียน Print Award อาเซียน Packaging Award แล้วก็การประกวดสิ่งพิมพ์ในระดับนานาชาติ ที่ผ่านมานะครับ เราต้องบอกว่าผู้ประกอบการไทยสามารถที่จะทำได้ดีครับ เราเป็นแชมป์ เราเป็นแชมป์ต่อเนื่องกัน สิบ กว่าปีติดต่อกันนะครับ และผมหวังว่าปีนี้เราก็จะทำได้ดีอีกเช่นกันนะครับ ในนามสมาคมการพิมพ์ครับ ผมขอขอบคุณประธานจัดงานคณะกรรมการทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สนับสนุนนะครับ ให้เกิดการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมขอขอบคุณพี่วิรุณส่งเสริมสวัสดิ์นะครับ พี่วิรุณนะครับ เป็นที่ปรึกษาสมาคมการพิมพ์นะครับ เป็นประธานจัดงานการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติต่อเนื่องมาหลายครั้ง เป็นประธาน เป็นผู้อำนวยการสถาบันการพิมพ์ ผมอยู่กับพี่วิรุณตั้งแต่ผมเป็น Young Printer หลายๆกิจกรรมที่เราร่วมกับพี่วิรุณนะครับ เหมือนพี่ชายคนหนึ่งนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าพี่วิรุณจะไม่อยู่กับพวกเราแล้ว แต่สิ่งที่พี่วิรุณทำไว้ คุณอุปการที่พี่วิรุณทำให้กับทั้งสมาคมการพิมพ์ แล้วก็กับทั้งอุตสาหกรรมการพิมพ์ พวกเราจะจดจำพี่วิรุณอยู่ในใจเสมอตลอดไปนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลการประกวดในค่ำคืนนี้ ผลงานของทุกท่านนะครับ ตอนนี้ตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราส่งอาจารย์ประสิทธิ์นะครับ ไปตัดสินที่ประเทศสิงคโปร์ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านในที่นี้น่าจะได้รับจดหมายนะครับ จากทางอาเซียน Print Award มาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าเราได้กี่รางวัลนะครับ แต่เรารู้ว่าเราได้เป็น สิบ บริษัท ผมเชื่อมั่นครับว่าเราน่าจะได้อยู่ลำดับต้น ๆ หรือที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอท่านนายกสมาคมอยู่กับ เรียนขึ้นไปธุระอยู่บนเวทีอีกสักครู่นะครับ ท่านครับในวันนี้ครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากภรรยาครับและบุตรชายของคุณวิรุณส่งเสริมสวัสดิ์ครับมาร่วมงานกับเราในวันนี้ครับผมจึงขอเรียนเชิญให้ท่านนายกสมาคมการพิมพ์ไทยได้มอบของที่ระลึกนะครับให้กับครอบครัวของคุณวิรุณส่งเสริมสวัสดิ์พี่ชายที่แสนดีของเราครับเรียนเชิญภรรยาและบุตรของคุณวิรุณบนเวทีครับแล้วก็เสียงปรบมือเป็นกำลังใจทั้งสองท่านด้วยครับ พร้อมทั้งใบประกาศนะครับแสดงความขอบคุณและอาลัยขอบคุณให้กับคุณวิรุณครับผม และหลังจากที่ท่านประธานการจัดงานและท่านนายกสมาคมการพิมพ์ไทยได้กล่าวถึงคุณวิรุณนะครับในครั้งนี้ครับบุตรชายของคุณวิรุณครับคุณวิศรุตส่งเสริมสวัสดิ์ก็มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆข้อความสั้นๆครับที่จะพูดคุยกับพวกเราครับเรียนเชิญคุณวิศรุตครับ
ก็กราบสวัสดีครับท่านประธานแล้วก็ ผู้มีเกียรติและประธานนายกสมาคมครับ ก็ในฐานะตัวแทนของครอบครัวนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกแรงใจทุก กำลังใจที่ส่งให้ครอบครัวเราตลอดครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณวิศรุตส่งเสริมสวัสดิ์นะครับผม วันนี้เราจะไม่ดำเนินงานด้วยความเสียใจนะครับเพราะสิ่งที่คุณวิรุณทิ้งเอาไว้มีแต่เรื่องดีๆที่เราต้องสานต่อครับ ดังนั้นขอให้เก็บความประทับใจนี้ไว้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกๆท่านจะยังให้การสนับสนุนการจัดงานการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งต่อๆไปนะครับ